ทีมไทยแลนด์เร่งหารือแผนรับมือมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับเชิญทักษิณหารือด้วยเพราะมองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยภายหลังการประชุมทีมไทยแลนด์เสร็จสิ้นว่าการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งสรุปข้อเสนอเพิ่มเติมที่ครอบคลุมทั้งการลดภาษีนำเข้าสินค้าลดมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีรวมถึงแนวทางการรับมือหากไทยถูกเรียกเก็บภาษีที่ร้อยละสามสิบหกการประชุมดังกล่าวได้ข้อสรุปสามแนวทางในการเจรจากับสหรัฐคือ หนึ่ง การนำเข้าสินค้าจากสหรัฐจะต้องไม่ให้ผู้ผลิตโดยเฉพาะเกษตรกรและอุตสาหกรรมรายย่อยได้รับผลกระทบ สอง การนำเข้าสินค้าจะต้องดูแลให้ทั่วถึงไม่ให้เกิดเรื่องที่ไม่เหมาะสมและถือเป็นโอกาสในการทบทวนตัวเองให้สินค้าได้รับการกำกับดูแลให้มีประสิทธิภาพทั้งขาเข้าและขาออกและ สาม มาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีของสหรัฐโดยนายพิชัยยืนยันว่าการประชุมวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปกรอบอัตราภาษีที่ไทยควรถูกเรียกเก็บจากสหรัฐอย่างชัดเจนแต่ขณะนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการอย่างเต็มที่ในการชี้แจงและต่อรองกับสหรัฐโดยระหว่างนี้จะมีการหารืออย่างต่อเนื่องกับสหรัฐในรูปแบบออนไลน์ส่วนกรณีที่การประชุมดังกล่าวมีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมประชุมด้วยนั้นนายพิชัยกล่าวว่าตนเองเป็นผู้เชิญในฐานะที่นายทักษิณรู้เรื่องเหล่านี้ดีและน่าจะเป็นคนที่ให้ข้อคิดเห็นได้ดีค่ะ